สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกคอนโซเล่ซัปเปาโลพ่ายกับทางด้านอาวิปาฟุกุโอกะไปหนึ่งประตูต่อสองเกียวโตเซงกาเสมอนาโกย่าแกมปัสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งวิสเซลโกเบเอาชนะซานเฟรุชิมะไปสี่ประตูต่อศูนย์จูบิโรอิวาตะเสมอคาชิมะเอเลอร์ไปสามประตูต่อสามคาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะชิมิสุเอสพัทไปสามประตูต่อสองโยโกฮาม่ามารินอสพ่ายกับทางด้านกัมบะโอซาก้าไปศูนย์ประตูต่อสอง เอฟ ซี โตเกียวพ่ายกับทางด้านโชนันเบเมเล่ไปศูนย์ประตูต่อสองอุระวะเรดไดมอนด์เอาชนะซากันโตสุไปสองประตูต่อหนึ่งและคาชิวะเรโซเสมอซาเรโซโอซาก้าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอันดับหนึ่งโยโกฮาม่ามารินอสสามสิบเอ็ดนัดหกสิบสองแต้มตามด้วยอันดับสองคาวาซากิฟรอนตาเล่สามสิบเอ็ดนัดห้าสิบเจ็ดแต้มอันดับที่สามซานเฟฮิโรชิมาสามสิบสองนัดห้าสิบสี่แต้มอันดับที่สี่เซโซโอซาก้าสามสิบเอ็ดนัดห้าสิบแต้มอันดับที่ห้าคาชิมะเอสเลอร์สามสิบสองนัดสี่สิบแปดแต้มอันดับที่หกคาชิวะเรโซสามสิบสองนัดสี่สิบเจ็ดแต้มอันดับที่เจ็ดครับ เอฟ ซี โตเกียวสามสิบเอ็ดนัดสี่สิบหกแต้มอันดับที่แปดอุระวะเรดไดมอนด์สามสิบเอ็ดนัดสี่สิบสามแต้มอันดับที่เก้าซากันโตสุสามสิบสองนัดสี่สิบเอ็ดแต้มอันดับที่สิบนาโกย่าแกมปัสสามสิบสองนัดสี่สิบแต้มอันดับสิบเอ็ดคอนโซเลซัปเปาโลสามสิบเอ็ดนัดสามสิบแปดแต้มอันดับสิบสองวิสเซลโกเบสามสิบเอ็ดนัดสามสิบเจ็ดแต้มสิบสามโชนันเบเล่ครับสามสิบเอ็ดนัดสามสิบห้าแต้มสิบสี่เกียวโตเซงกาสามสิบเอ็ดนัดสามสิบสี่แต้มสิบห้าอวิปาฟุกุโอกะครับสามสิบสองนัดสามสิบสี่แต้มสิบหกกัมบะโอซาก้าสามสิบสองนัดสามสิบสามแต้มสิบเจ็ดครับชิมิสุเอสพัทสามสิบเอ็ดนัดสามสิบสองแต้มสิบแปดครับจูบิโรอิวาตะสามสิบนัดยี่สิบห้าแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเคลีกครับโปฮังสติลเลอร์พ่ายกับด้านเจจูยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองอูซานฮุนไดเอาชนะด้านชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งและแกงวัน เอฟ ซี ครับเสมออินชอนยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีกครับสุโขทัย เอฟ ซี เอาชนะด้านราชบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ประจวบ เอฟ ซี พ่ายกับทางด้านโปลิเทโรไปสองประตูต่อสี่และหนองบัวพิยะนะครับพลิกล็อกเอาชนะด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีกสองครับนครศรียูไนเต็ดเอาชนะด้านอุดรธานี เอฟ ซี ไปสามประตูต่อศูนย์สุพรรณบุรี เอฟ ซี เอาชนะด้านระนองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์แพร่ยูไนเต็ดเอาชนะด้านกระบี่ เอฟ ซี ไปสามประตูต่อศูนย์เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี พ่ายกับทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสามและศุลกากรยูไนเต็ดครับเอาชนะด้านอุทัยธานีฟอเรสต์ไปสองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับโบคุมเอาชนะด้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไปสามประตูต่อศูนย์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะด้านชาลเก้ศูนย์สี่ไปสี่ประตูต่อศูนย์ไมนซ์เสมออาร์บีไลซิกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเอาบวกเสมอเวิร์ฟบวกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมอบาเยิร์นมิวนิกไปสองประตูต่อสอง มาเอากันที่ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันครับดาร์มสตัดเอาชนะด้านดุยเซดอฟไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮันซาลอตต็อกพ่ายกับด้านพาเดอร์บอลไปศูนย์ประตูต่อสามไอทักบาวชวายเอาชนะด้านซังเปาลีไปสองประตูต่อหนึ่งและฮัมบูร์กเสมอไกเซอร์สลาเทิร์นไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับโอลิมปิกมาร์เซย์พ่ายกับด้านเยซิโอไปหนึ่งประตูต่อสองและแรงเสมอปารีสแซงแชงแมงไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของลีกเดอร์ฝรั่งเศสครับบอกโดเอาชนะด้านเม็ดไปสองประตูต่อศูนย์กองเอาชนะด้านซามโมนิออสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เถาวันอูเอสเอาชนะด้านนิมไปสามประตูต่อหนึ่งปารีส เอฟ ซี พ่ายกับทางด้านวอลเซียนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกิร์นอฟเอาชนะด้านลาวันลัวไปสามประตูต่อสองเลออาฟเอาชนะด้านบาสเตียไปสามประตูต่อศูนย์เกงกองพ่ายกับด้านอาร์ซี่ไปศูนย์ประตูต่อสี่อาเมียงเอาชนะด้านดียงไปสองประตูต่อหนึ่งและบัว เอฟ ซี เสมอโรเดลเวลอนไปสองประตูต่อสอง มาดูในส่วนของ เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ครับบูเลนดัมพ่ายกับทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมไปสองประตูต่อสี่สปาร์ตารอตเทอร์ดัมเอาชนะด้านเอมเมนไปสามประตูต่อหนึ่งและทางด้าน เอ็น เอ ซี ไนมาเกนเสมอ เอ เชซี อ นะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของสกอตติชพรีเมียร์ชิพครับเซนต์จอห์นสโตนพ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกไปหนึ่งประตูต่อสองลิวิงตันพ่ายกับทางด้านลอสเคาน์ตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งกลาสโกเรนเจอร์เอาชนะด้านเซนต์เมเลนไปสี่ประตูต่อศูนย์ฮิเบอร์เนียนเอาชนะด้านมัตเทอร์วิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และดันดียูไนเต็ดเอาชนะด้านอาบดีนไปสี่ประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับอามาเรียเอาชนะด้านราโยเวกาโนไปสามประตูต่อหนึ่งแอตเลติโกมาดริดเอาชนะด้านคิโรนาไปสองประตูต่อหนึ่งเซบีย่าเสมอแอตเลติกบินเบาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเคตาเฟ่พ่ายกับด้านเรอัลมาดริดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปนครับบอลเฟเรดิน่าเสมอกานาดาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โอเอสกาเสมอซีดีลูโกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งลาพามัสเสมออีซ่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และปูกอสเอาชนะอาราเบสไปสามประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับซัสโซโลพ่ายกับด้านอินเตอร์มิลานไปหนึ่งประตูต่อสองเอซีมิลานเอาชนะด้านยูเวนตุสไปสองประตูต่อศูนย์และโบโลญญาเสมอซามโดเรียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลเอาชนะด้านเบรนท์ฟอร์ดไปห้าประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปสี่ประตูต่อศูนย์เชลซีเอาชนะด้านวูดแฮมป์ตันไปสามประตูต่อศูนย์บอร์นมัธเอาชนะด้านเลสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งและไบรตันพ่ายกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับสวอนซีซิตี้เอาชนะด้านซันเดอร์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งโคเวนทรีซิตี้พ่ายกับด้านเบิร์นลีย์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเบอร์มิงแฮมซิตี้เอาชนะด้านบริสตอลซิตี้ไปสามประตูต่อศูนย์วีแกนแอตเลติกพ่ายกับทางด้านคาร์ดิฟซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสามสโต๊กซิตี้เอาชนะด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งมิลวอลเอาชนะด้านมิดเดิลสโบรไปสองประตูต่อศูนย์แบล็กพูลเอาชนะด้านวัตฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งนอริชซิตี้พ่ายกับทางด้านเพสตันนอร์ทเอนด์ไปสองประตูต่อสาม แบล็กเบิร์นโรเวอร์เอาชนะด้านของลอตเทแฮมยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอลูตันทาวน์ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษมอร์แคมพ่ายกับทางด้านอิปสวิชทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ฟอเรนกินโรเวอร์เอาชนะด้านโบตันวันเดอร์เลอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ พอร์ตสมัธเสมอพีวูดทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง บริสตอลโรเวอร์เอาชนะด้านแคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ปีเตอร์โบโลเสมอเบอร์ตันอัลเบียนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เชฟฟิลด์เวนเดย์เอาชนะด้านเชอร์เนมทาวน์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ชูวิลลี่ทาวน์เอาชนะมิลตันคินดอนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ลิงคอนซิตี้เสมอชาลตันแอตแลนติกไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านวีคอมวันเดอร์เลอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ดาร์บี้เคาน์ตี้พ่ายกับทางด้านพอร์ตเวลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง พีมัสอาไกเอาชนะด้านเอ็กลิงตันสเตลลี่ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ และบาร์ลี่นะครับพ่ายกับด้านเอเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของกัลโช่เซเรียบีอิตาลีครับปีซ่าเสมอกับทางด้านปาม่าไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เบชชาเสมอซินตาเดล่าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เวนิสพ่ายกับด้านบาลี่ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เตนาน่าเอาชนะปาเลโมไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ อาโกลีพ่ายกับด้านโมเดนาไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ฟูซิโนเน่เอาชนะสเปาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และเรจิน่าเอาชนะโคเซนซ่าไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ